สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับชั่วโมง DIY อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ teacher จะพาไปทำกระเป๋านะคะ จากจานกระดาษนะคะ หน้าตาน่ารักแบบนี้เลย อุปกรณ์นะคะก็จะมีดังนี้นะคะ สีไม้ กาว จานกระดาษกรรไกรนะคะ แล้วก็จะมีเชือกนะคะในการร้อย แล้วก็จะมีที่เจาะรูนะคะ จะใช้เป็นคัตเตอร์กรรไกรหรือตุ๊ดตูดในการเจาะรูก็ได้นะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ยร่างภาพนะคะ จะเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ รูปแมว รูปหัวคนก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของนักเรียนเลย แต่วันนี้นะคะที่ teacher จะทำนั่นก็คือแมวนะคะ เหมือนตัวอย่างข้างต้นที่ teacher ให้ดูนะคะ จะเป็นจริงๆจะเป็นแมวก็ได้นะคะ แมว กระต่าย หัวคนก็ได้ หัวเด็กผู้ชาย หัวเด็กผู้หญิงได้หมดเลย หรือจะวาดเป็น ทะเลก็ได้ เป็นสวนก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามจินตนาการของนักเรียนเลย อยากวาดอะไรก็วาดลงไปได้เลยนะคะ แต่ให้เหลือส่วนข้างบนไว้นะคะ ไม่ต้องวาด เพราะว่าเราเนี่ยจะตัดให้มันเป็นช่องของกระเป๋านั่นเองนะคะ หลังจากวาดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่เราจะทำนั่นก็คือ ขั้นตอนการระบายสีนั่นเอง นักเรียนนะคะสามารถที่จะใช้สีได้ตามใจชอบเลย จะเป็นสีไม้ สีเทียน สีน้ำที่นักเรียนมีได้หมดเลยนะคะ ลงสีได้เลยตามที่นักเรียนต้องการนะคะ จะไล่สีนะคะจากเข้มไปอ่อนก็ได้นะคะ หลังจากระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้กรรไกรนะคะในการตัดช่องที่เหลือนะคะ ในการเป็นช่องใส่ของนั่นเองนะคะ นี่ teacher เหลือช่องไว้เท่านี้พอนะคะ แล้วก็ตัดออกไปได้เลย เหลือแต่ส่วนของหัวแมวไว้นะคะ ต่อไปนะคะมาถึงส่วนของการเจาะรูนะคะ เจาะรูนักเรียน ให้ teacher ประจำชั้นนะคะ ในการช่วยเจาะรูให้นะคะเจาะให้มันตรงกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นั่นก็คือการประกบกันนะคะของจานกระดาษที่เราระบายสีนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นกระเป๋า โดยการใช้ปืนกาวนะคะ ในการติด ขั้นตอนนี้นะคะ ให้ครูประจำชั้นนะคะ ช่วยในการประกบให้นะคะ ในการทากาวให้นะคะ ต่อไปเป็นการร้อยเชือกนะคะ ในการทำเป็นสายสะพายนั่นเอง พยายามมัดปมนะคะ ให้ใหญ่กว่าช่องที่เราเจาะรูไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เชือกเนี่ยหลุดออกมาได้นะคะ ขั้นตอนทั้งหมดนะคะ ก็มีดังนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลย ไปนะคะ นักเรียนก็สามารถลงมือทำได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ teacher ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ